ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โรงเรียนบ้านเมืองเก่า สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิจิตรเขตหนึ่ง นางปวีณา สวนกุหลาบ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเมืองเก่า นายธนวินท์ หมอนชูเกตุ ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่หก
ของกินให้ครับ เบลรอดแล้วหนึ่งคน ฮะ ผักให้ครับ น้ำให้ครับ เสื้อผ้าให้ครับ
อุ้ย เนื้อค่ะ
เนื้อไม่ให้ครับ
ผลไม้ค่ะ
ผลไม้ได้ครับ
รู้แล้ว
เหลือใครเนี่ย
เก้า
เหลือเก้ากับปูป่ะ
เดี๋ยวว่าเก้ากับวัน
เกิดใช่ไหมสารอาหารมีทั้งหมดเท่าไหร่ มี
วิตามิน
วิตามินเกลือแร่อยู่ด้วยกันนะวิตามินเกลือแร่สอง
คาร์โบไฮเดรต
สาม
โปรตีน
ไขมัน น้ำมีหารโอเคไหม ในนี้มีอะไรบ้างลองเดาดิ บอกว่ามีสารอาหารอะไรบ้างแล้วได้จากอะไรด้วย
ไขมันจากชีส
ไขมันจากชีสครับสุดยอด
น้ำจากมะเขือ
น้ำจาก
โปรตีนจากเนื้อ
โปรตีนจาก
ไขมันจาก
ก็เหมือนก็เหมือนก็ขาด คาร์โบไฮเดรตจากขนมปังครบยัง
วิตามินจาก
เกลือวิตามินเกลือแร่จากผักโอเคครบดูสิครบ ครบเนาะแต่ในนี้แต่นี้ครูยังขาดน้ำนะเพราะตอนแรกครูนึกไม่ถึงว่ามะเขือเทศมันก็มีน้ำเหมือนกัน
มะเขือเทศ
ฮะ
มะเขือเทศ
ใช่ที่จริงก็มะเขือเทศก็เป็นผักอ่ะก็มีวิตามินเหมือนกัน เห็นไหมครับ ตกยานนะครับเอาได้ได้ ย้าย ย้ายแล้วก็เอาหนูก็เลือกอันนี้ด้วย อย่าไล่กันนี้ อย่าไล่กันนี้เอาเอาไป เอาอันนี้ อันนี้เอา เอ้ย
มัน
หนูจิ้มหนูกดทีนึงก่อน
มันกดค้างแล้วมันไปนี่
กดทีนึงก่อนดิ
หลอดอาหารไปยังกระเพาะอาหารและลำไส้เล็กตามลำดับร่างกายจะดูดซึมสารอาหารที่ได้ไปหล่อเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายกากอาหารที่เหลือจากการย่อยจะผ่านเข้าสู่ลำไส้ใหญ่ และถูกขับออกมาเป็นอุจจาระ ความผิดปกติของระบบทางเดินอาหาร
ได้ไหมครับ ดูการ์ดทีละอันดูการ์ดทีละอันนะครับ แบ่งกันดูได้นะหนูแบ่งกันดูคนละใบได้ดูส่วนประกอบของการ์ดก่อน นะครับ นี่นะนี่ครูยกตัวอย่างนี้นะตะวันนะ นะการ์ดครูหน้าตาเป็นอย่างนี้ ด้านบนนี้มีตัวเลขนะตัวเลขหนึ่งถึงแปด หนึ่งถึงแปด เว้นแต่ใบไหนจะมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกับการนะครับจากนั้นแจกคนละห้าใบ แจกคนละห้าใบ อ่านะครับแจกคนละห้าใบ อย่าเพิ่งแจกอย่าเพิ่งแจกแจกคนละห้าใบฟังฟังก่อนแจกคนละห้าใบเสร็จปุ๊บ เสร็จปุ๊บแจกคนละห้าใบแล้วนะหนูเอาการ์ดหนึ่งใบสมมติแจกไปแล้ว คนละห้าใบใช่ไหมการ์ดหนึ่งใบวางกลางโต๊ะปึ๊บหงายขึ้นมาหนึ่งใบและที่เหลือเป็นกองจั่ววางคู่กันปึ๊บ
อูโน่ครับ
มีไหม
ทางซ้าย
อ่าไม่มีจั่วไม่มีจั่ว
เอาเองก็เอาไปดิ
มีไหม
กระเพาะอาหาร
ไม่มี
โปรตีนผนังด้านใน
มีเว้ย
มีลักษณะเป็นรูป
ไม่
กรดและลำไส้เล็กย่อยโปรตีน
อ่าน
อ่าถ้าอ่านแล้ววางได้อ่าโอเคต่อ
เต็ม
ในในการ์ดมี ในการ์ดมีนะครับเพราะนั้นให้วาดรูปแบบนี้เลยให้เหมือนนะครับตำแหน่ง นะแล้วก็ ระบายสีแล้วก็เขียนหน้าที่แล้วก็พร้อมชื่อ ตำแหน่ง อ่าดูอันนี้โชว์ก่อนที่น้ำมนต์ว่าแบบนี้นะทีนี้ยังไม่ลงสีเดี๋ยวเดี๋ยวให้เดี๋ยวกูให้ไปลงสีเหมือนกันหลอดอาหารทำอะไรครับ
ช่วย รับ
ดูได้ดูได้ครูให้ดูได้เออ ช่วยทำอะไรหลอดอาหาร
รับส่งก้อนอาหารจากปากไปยังกระเพาะ
อ่ารับส่งอาหารรับส่งก้อนอาหารไปที่กระเพาะอาหาร
นักเรียนทั้งหมดยืนขึ้น นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพคุณครู
โอเคเก็บของ